ด้วย วันนี้ผมจึงขอประกาศให้ทุกท่านทราบว่าเมื่อเราเข้าสู่โลกใหม่จากนี้เป็นต้นไปการทำงานของรัฐบาลจะต้อง New Normal ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานแบบใหม่ด้วย
ก็ยังไม่รู้ยังไม่มันจะเชิญจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยโอ้โห
ก็เขาระบุวันเวลาแน่นอนแล้วอะค่ะว่าจะมาวันอังคารหน้าแปดโมงครึ่งค่ะก่อนประชุมครม
เราเวลามีกี่โมง โอ้ไม่
โอเคนะครับ
ท่านหัวท่านหัวหน้าค่ะตอนนี้รู้สึกว่ารัฐมนตรี
ไม่มีนะครับไม่มีเลยครับ ไม่มี ไม่กังวลเลยครับพูดยังไงก็ไม่กังวล นะครับก็อย่างที่เรียนแล้วว่าเออ เราผมเนี่ย ก็ทำหน้าที่ต่อไป
ในขณะที่สถานการณ์เศรษฐกิจโลกกำลังตกต่ำ เราจะผ่านข้อต่อช่วงสำคัญเนี่ย เขาจะทำสงครามกันจนถึงสามพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จบไม่จบปลายปีรู้เรื่อง หลังวันที่สามพฤศจิกายนหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้วเสร็จ แต่ พอเขาจบเขากำลังจะฟื้นฟูแต่เรามาแล้วมาวินเราจะเป็นอันดับหนึ่งของโลก ถ้าเดินตามนี้ เราจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกที่เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองและการต่างประเทศ อย่างที่หลายๆประเทศงง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นสถานการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองผมใช้ว่าความวุ่นวาย เพราะนักข่าวก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา นะครับเรื่องของการเมือง ว่าตอนนี้จะมีการเอาทีมเศรษฐกิจเอาคนนั้นมาเอาคนนี้มานะครับแล้วก็พรรคเล็กสิบพรรคก็จะมีการรวมกันจะให้พี่ชัดเตาปูน จะให้เต้มาเป็นรัฐมนตรีคือนักข่าวก็ประเมินกันไปต่างๆนานานะครับในขณะที่ สื่อฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลฝั่งทักษิณก็โจมตีบอกว่าโอ้ยสามปอมันแตกกันแล้วโน่นนี่นั่นไปดูในเชิงปรากฏการณ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะผมให้ดูปรากฏการณ์คำพูดของพลเอกประวิตรคำพูดของอุตมะแล้วก็คำพูดของคนอื่นที่เกี่ยวข้องซึ่งนำเสนอไปแล้วเมื่อวานย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างและจะเป็นคำตอบว่าทำไมสมคิดจึง ยื่นใบลาออก
ทางแกนนำพลังประชารัฐก็บอกว่าจะมาทาบทาม
ไม่รู้ก็กูยังไม่ก็เขาไม่บอกมาจะไปรู้ได้ไง
ยังไม่ได้บอกเลยเหรอคะว่าจะมาทาบทามมา
ยังเลยยังไม่บอกเลย
มาสู่ขอท่านรองให้ไปนั่งเป็นหัวหน้าพรรค
ไม่บอกไม่บอกยังไม่บอกก็ไปไปมาไงไปต่างต่างจังหวัดมาเพิ่งกลับมาเนี่ย
ตกใจไหมคะที่ไม่บอกแบบนี้
แจ้งข่าวให้ทราบเลยเหรอคะ
ยังไม่รู้ จะไปจ้างเรื่องอะไร
ก็เขาเปิดประชุมเมื่อสักครู่แล้วเขาก็แจ้งมาว่าเดี๋ยวเขาจะมาเทียบเชิญท่านนะคะ
ไม่รู้ไม่รู้
ได้รับคำเชิญแล้วจะตอบตกลงเลยไหมครับ
ก็ยังไม่รู้ยังไม่มันจะเชิญจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยโอ้โห
ก็เขาระบุวันเวลาแน่นอนแล้วอะค่ะว่าจะมาวันอังคารหน้าแปดโมงครึ่งค่ะก่อนประชุมครม
เราเวลามีกี่โมง โอ้ไม่รู้เลย
เตรียมตัวเตรียมพร้อมมาหรือยังคะ
จะเตรียมเรื่องอะไรอ่ะไม่เตรียมอ่ะ
ก็จะไปพร้อมที่จะไปนั่งเป็น
ไม่รู้
หัวหน้าพรรคพรรคพลังประชารัฐ
ไม่รู้
ท่านหัวท่านหัวหน้าค่ะตอนนี้รู้สึกว่ารัฐมนตรี
ไม่มีครับไม่มีเลยครับ ไม่มี ไม่กังวลเลยครับพูดยังไงก็ไม่กังวล นะครับก็อย่างที่เรียนแล้วว่าเเราผมเนี่ย ก็ทำหน้าที่ต่อไปนะครับทำมาตลอดแล้วก็เน้นการทำงานซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็เน้นกับทุกรัฐมนตรีนะครับและจริงๆท่านก็เพิ่งพูดไปเมื่อสองสามวันนี้เองว่า คนไทยวันนี้ต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะครับถึงจะชนะโควิดได้อย่างแท้จริงเราก็เดินตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของ การปรับครม.เราทราบดีอยู่แล้วเป็นอำนาจของ ท่านนายกก็ให้เป็นไปตามนั้นวันนี้เรามีหน้าที่ทำงานเราก็ทำงานนะครับ
ท่านส่งสัญญาณไหมคะว่าจะมีการปรับใน
ไม่มีครับไม่มี
ช่วงเวลาใด
ไม่ไม่ได้ส่งสัญญาณครับ
ท่านคะจะมีกระแสข่าวว่าถ้าเกิดสมมติว่าท่านไม่ได้เป็นรัฐมนตรีอีกท่านจะลาออกจากพรรคพลังประชารัฐอะค่ะ
ผมยังไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ
ท่านจะอยู่ในแวดวงการเมืองต่อไปไหมคะถ้าเกิดว่ามีการปรับจริงๆ
ตอนนี้รู้สึก ตอนนี้รู้สึกถอดใจอะไรหรือยังคะท่าน
เอาใจใจใจยังอยู่ที่เดิมเลยนะยังไม่ได้ถอดอะไรเลยนะ
ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เอาวิพากษ์วิจารณ์ก่อน พวกที่นักวิเคราะห์ทั้งหลายก็วิเคราะห์ว่าคนนั้นจะเป็นรัฐมนตรีคนนี้จะออกคนนี้จะไปไปถามคุณหญิงกัลยาโสพลพานิชนะว่าปรับออกวิตกไหมคุณหญิงกัลยาก็ตอบว่าไม่วิตกนะครับไปถามคนนั้นคนนี้ไปถามรัฐมนตรีรัฐมนตรีก็ไม่ทราบนะครับว่าจะมีการปรับรัฐมนตรีหรือไม่ ไปถามอนุทินชาญวีรกุลนะครับ ภูมิใจไทยก็ถามว่าจะปรับรัฐมนตรีหรือไม่บอกนายกยังไม่ได้ส่งสัญญาณถามประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์คุณจุรินทร์ก็บอกว่ายังไม่มีสัญญาณทางการเมืองจะปรับเลย นะครับแล้วก็ล่าสุดก็มีรายงานจากสยามรัฐและผู้สื่อข่าวรายงานว่า นะครับสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รอง นะครับนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นผู้เป็นหัวหน้าทีมสี่กุมารได้แจ้งความจำนงต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าป่วย นะครับ แล้วก็จะขอถอยกลับไปพักผ่อนอยู่บ้าน หลังจากเมื่อวานนี้แสดงวิชั่นขึ้นมาผ่านสื่อนะครับบอกว่าจะนำประเทศไทยเป็นมังกร <laughs> มังกรบินได้อะไรประมาณนี้นะอีกวันมาเสร็จก็ ก็ไปแสดงเจตจำนงลาออก ก่อนหน้านี้นะครับพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาได้มีการประชุมกันที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นการประชุมด่วน นะครับในเรื่องของพลังประชารัฐในเชิงปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้น มีการประชุมสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐแต่ปรากฏว่าเกิดปัญหาภายในเกิดขึ้นเนื่องจากกำลังฐานเดิมของฝั่งอุตมะ นะครับที่เป็นหัวหน้าพรรคเดิมเนี่ย <coughs> ก็เกิดความขัดแย้งเรื่องที่ทำการพรรคบอกถ้าไม่พอใจก็ไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ยก็เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นสิ่งนี้เป็นปรากฏการณ์ทั้งนั้นนะเป็นปรากฏการณ์ทั้งนั้น นะครับ เป็นภาคปฏิบัติการที่เกิดขึ้น เออเรามาถึงจุดไหนแล้วนะครับและใครจะเป็นรัฐมนตรีต่อไปใครจะเป็นอะไรต่อไปสื่อมวลชนตอนนี้มีข่าวเกิดขึ้นมาเยอะนะ บอกว่าพลเอกประวิตรประยุทธ์แตกแยกกันโน่นนี่นั่นถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าขัดแย้งขัดแข้งขัดขากันเรียกมาเคลียร์โน่นนี่นั่นไม่เป็นความจริง อย่าไปเชื่อโกหก ส่วนเรื่องของการปรับคำตรี นะครับที่บอกว่าคนนั้นจะมาเป็นคนนี้จะมาเป็น เชื่อได้ไหมยังเชื่อไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม <coughs> มันยังไม่เสร็จ มันยังไม่เสร็จนะ ความหมายมันยังไม่เสร็จคืออะไรคือเวลาเราเดินขึ้นบันไดเนี่ยมันก็มีตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าทีละขั้น นะครับใครก้าวกระโดดไปก็เตรียมหัวทิ่มได้โอกาสหัวทิ่มมีสูง ตอนนี้เขากำลังเดิน step ไหน เขากำลังเดิน step คือปฏิรูปพรรคพลังประชารัฐ ส่วนนักวิพากษ์วิจารณ์ที่มันวิพากษ์วิจารณ์นะวิเคราะห์ไปโน่นวิเคราะห์ไปนี่ว่าคุณพิรพันธ์จะมานะพี่ไพบูลย์นิติตะวันจะมาเป็นหัวหน้าพรรคผมยืนยันว่าพลเอกประวิตร ตอนนี้กระแสนิ่งแล้วพลเอกประวิตรเป็น นะครับพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคแน่นอนและผมย้ำว่าต้องไปเชิญพลเอกประวิตรเพราะพลเอกประวิตรไม่ได้เป็นสมาชิกเป็นประธานยุทธศาสตร์แต่ไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐ พรรคต้องประชุมและไปเชิญ อันนี้ก็คงไปเชิญพลเอกประวิตรละเรียบร้อยนะคงได้คำคำตอบแล้วจากเดิมวันที่สามกรกฎาคมเลื่อนมาเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนทำถูกไหมถูกต้อง นะครับ เรียบร้อยแล้วปรับคำตรีเลยหรือยังยังไม่ต้องปรับคณะรัฐมนตรีรอก่อน มาแก้ปัญหาพรรคกำนันสุเทพก่อน นะรวมพลังประชาชาติไทย นะครับ ปรับ ปฏิรูปพรรค พรรครวมพลังประชาชาติไทยมาจากไหน รวมพลังประชาชาติไทยมาจากกปปส นะครับที่รวมกันเป็นสิบล้านคนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็มีการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา โอกาสชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบอกโอกาสชนะน้อยเดินเกมการเมืองในช่วงระยะเวลานั้นแต่ตอนนี้ เป็นจังหวะที่ดีจะให้เกิดการปฏิรูปสองพรรคการเมืองคือพลังประชารัฐและพรรคกำนันสุเทพคือรวมพลังประชาชาติไทย นะครับ พรรคพลังประชารัฐการปฏิรูปภายในเป็นหน้าที่ของพลเอกประวิตรเป็นพี่ใหญ่ ที่ต้องดำเนินการเราเชื่อมือพลเอกประวิตรอยู่แล้วจะเอาใครมาจะเอาเฮียเพ้งมาจะเอาใครมาอยู่ที่พลเอกประวิตรพลเอกประวิตรตัดสินใจ นะฮะจะควบคุมสถานการณ์ทางการเมืองได้เขาเรียกว่าอะไรการกระชับอำนาจนะฮะสำหรับการบริหารของพลเอกประวิตรนะครับในพรรคพลังประชารัฐจากเดิมเป็นประธานยุทธศาสตร์ต้องมาสั่งอย่างนั้นสั่งนี้ได้บ้างไม่ได้บ้างคราวนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอทำเรียบร้อยรอก่อนยังอย่าเพิ่งปรับครม.มาที่สองมาทำอะไรนะครับมาแก้ปัญหาของพรรคกำนัน พรรคกำนันเป็นพรรคที่ออกมาเรียกร้องการปฏิรูปประเทศปฏิรูปการเมือง ต้องปฏิรูปพรรคกำนันก่อนโดย ไปเชิญดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเคยไปถูกเชิญมาหลายครั้งไม่มาคราวนี้ไปเชิญอีกครั้งไม่ไปอีกก็ไปเชิญอีกไปเชิญอีกแล้วท่านจะมา จำคำไว้ดีนะแล้วท่านจะมา เราจะเห็นการปฏิรูปพรรคการเมืองดังที่รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้พูดไว้ว่าเป็น รัฐธรรมนูญเพื่อการปฏิรูปทันทีอย่างน้อยสองพรรคการเมืองนะครับส่วนพรรคประชาธิปัตย์รอก่อนใจเย็นๆปฏิรูปสองพรรคการเมืองพอปฏิรูปสองพรรคการเมืองเสร็จ จุดอ่อนรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพบในการยึดอำนาจพบจอมฟ้าสามชั้นหรือพบฉัตรมงคลกลยุทธ์ที่ชื่อว่า ฉัตรมงคลหรือจอมฟ้า ในการยึดอำนาจทั้งหมดไม่ได้ยึดยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่ยึดคณะรักษาการยิ่งลักษณ์ชินวัตรพิพากถูกพิพากษาตามคำสั่งของศาลไปแล้วศาลรัฐธรรมนูญพ้นจากตำแหน่งไปแล้วไม่มีตำแหน่งไม่มีคนมารักมีคนมารักษาการแต่ก็ไม่ใช่เป็นรัฐบาลที่สมบูรณ์ก็ยึดอำนาจจากคนเหล่านั้นหลังจากที่มีการเจรจาเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อฟ้าเจรจาไม่รู้เรื่องนะฮะทหารให้มาเจรจาพลเอกประยุทธ์ไม่มาเจรจาพอเลยเวลามานะ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้า สี่สิบเจ็ดนาทีพลเอกประยุทธ์เดินมาผมขอยึดอำนาจในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เจรจาครั้งหนึ่ง พูดไม่รู้เรื่องเจรจาครั้งสองพูดไม่รู้เรื่องเจรจาครั้งสามยึดอำนาจเลย ยุทธการที่ชื่อว่ายุทธการ ฉัตรมงคลหรือพบจอมฟ้าสามชั้นนั่นเอง นะนี่คือยุทธการไม่เคยได้ยินก็ได้ยินซะรู้ไม่จริงก็พูดไม่ได้นะครับเอาละนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น จากนั้นมาสองสิ่งที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะทำไม่ได้สองประการคือหนึ่ง การปฏิรูปประเทศ สองเศรษฐกิจจะทำไม่ได้ ทำให้สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำมาอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าเศรษฐกิจโลกจะดีก็ตามการปฏิรูป ที่ตั้งสภาปฏิรูปประเทศขึ้นมาตั้งผิดๆถูกๆแล้วก็ไปตั้งต่อเป็นสภาขับเคลื่อนยิ่งโกโซบิกออกทะเลได้เอกสารมาปึกหนึ่ง ปฏิรูปสิบเอ็ดด้านจนถึงวันนี้ก็ปฏิรูปอะไรไม่ได้เดินแม้แต่เรื่องเดียวจริงหรือไม่จริง สถานการณ์ของโลกตอนนี้เป็นยังไงสถานการณ์ของโลกเศรษฐกิจของโลกไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งประชาธิปไตยหรือฝั่งคอมมิวนิสต์ กำลังเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าตกต่ำและถดถอยอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า กำลังพุ่งแรงและหนัก หนักกว่าเดิมในระลอกที่สองมีคนติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นถึง หนึ่งจุดห้า ล้านคนต่อวันไอ้ หนึ่งจุดห้า แสนคนต่อวัน รวมยอดผู้ติดเชื้อเกือบ เก้า ล้านคนครับแล้ว จำได้ไหมฮะหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมเคยเรียนไว้ว่าจะมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย ทะลุ เก้าถึงสิบ ล้านคนตอนนี้ก็เกือบถึงเป้าหมายอย่างที่ผมเคยเรียนไว้จะหนักขึ้นวันที่ หก มิถุนายนและหนักขึ้นอีก ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนโดยเฉพาะการบาดเจ็บล้มตายและเรื่องของการเมืองตอนนี้ระบาดไปทั่วโลกตายกันเป็นเบื่อ สถานการณ์หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นไม่มีแนวโน้มจะลดลง ผมต้องเรียนหลายครั้งว่าประเทศไทยต้องเอาตัวรอดไปให้ได้ จึงเปิดยุทธการที่ชื่อว่า ไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย ป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูในเฟสแรกหรือในระยะสั้นระยะกลาง ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการเก็บเกี่ยว การจะเข้าสู่กระบวนการเก็บเกี่ยวซึ่งอยู่ในระหว่างนี้เนี่ยนะเก็บเกี่ยวปฏิรูปและการพัฒนาเศรษฐกิจ ฟื้นฟูกับการพัฒนาเศรษฐกิจต่างกันไหมต่างกันฟื้นฟูก็คือมันแย่ลงก็เอาคืนมา มันก็อยู่ในลิมิตเดิม แต่การพัฒนามันต้องดีกว่าเดิม ที่ผ่านมาเราทำได้ดีกว่าเดิมไหมไปย้อนดู มีคนกล่าวหารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ว่าเป็นรัฐบาลเฮงซวย นะครับ เป็นรัฐบาลขอทานแต่วันนี้กลับติดอันดับสองของโลกอันดับหนึ่งของเอเชีย ดีกว่าจีนประเทศมหาอำนาจอย่างน่าเหลือเชื่อ พวกเราผ่านรอดวิกฤตมาได้ เพราะในยามศึกสงครามมีคนรบกันมหาอำนาจกำลังรบกันแต่มันมีช่องช่องหนึ่งที่มันจะสามารถทำให้ประเทศไทยผ่านมาได้ และเราผ่านมาร่วมกันได้เป็นอย่างดี เป็นฝีมือของประชาชนทุกคนและการร่วมมือการวางกลยุทธ์ทางการเมืองของรัฐบาลไม่ใช่เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น คนเข้าใจโอ้ยหมอเก่งพยาบาลไม่ใช่ ทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกัน เพราะหลักที่ใช้เขาเรียกว่าการบริหารจัดการประเทศในยามสถานการณ์วิกฤตซึ่งน้อยคนจะได้เข้าใจบริหารอย่างลึกซึ้งในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ ในหลักการแบบนี้จะแก้ปัญหาทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมือง การต่างประเทศในเวลาเดียวกัน เห็นไหมเราจะไม่มีปัญหาการต่างประเทศทุกคนอยากจะมาหูรักประเทศไทยประเทศเล็กๆหนึ่งในมณฑลของจีนนะ ถ้าเปรียบเทียบกันหนึ่งในมลรัฐของสหรัฐอเมริกา หนึ่งในหนึ่งร้อยแปดสิบแปดประเทศ แต่กลับเป็นประเทศที่โอ้โห ทุกคนฮือฮาอย่างมากพอผ่านกระบวนการนั้น เรียบร้อยก็เข้าสู่กระบวนการ นะฮะเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวเนี่ย เพื่อให้เกิดรากฐานเวลาเราจะเดินไปไหนผมอธิบายง่ายๆเชิงการบริหารคุณต้องแก้ปัญหาภายในบ้านให้ได้คุณจะไปเก็บเกี่ยวจากผลที่คุณเข้าสู่กระบวนการเยียวยาและเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูเนี่ย เยียวยาคือจ่ายเงินช่วยเหลือประชาชน ฟื้นฟูก็คือสนับสนุนการจ้างแรงงาน นะครับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆที่แย่เงินที่กำลังตกต่ำก็กำลังฟื้นฟูเศรษฐกิจขึ้นมาสนับสนุนการท่องเที่ยวขึ้นมา ช่วยเงินเรื่องการท่องเที่ยวคนจนคนจนแล้วแต่ทีนี้ทำไปแล้วมันต้องเก็บเกี่ยวดิ เก็บเกี่ยวก็คือทำอะไรมันต้องสร้างความเชื่อมั่นก่อนเข้าสู่กระบวนการเก็บเกี่ยวสร้างความเชื่อมั่นทำยังไงต้องปฏิรูปสองพรรคการเมืองตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบไง บอกว่าจะต้องมีการปฏิรูปทางการเมืองนี่ไง กำลังปฏิรูปทางการเมืองอยู่นะครับพอปฏิรูปทางการเมืองให้สองพรรคการเมืองเป็นอะไรตัวแบบ เรื่องของการปฏิรูปการเมือง พอเข้าสู่การปฏิรูปได้เป็นไปตามเป้าหมายหนึ่งตอนนี้หม่อมเต่าลาออกแล้วเมื่อก่อนนี่ไม่คิดว่าอุตมะจะลาออกอุตมะลาออกแล้วหม่อมเต่าลาออกแล้วโอเคจะได้พลเอกประวิตรมาแล้วเดี๋ยวก็ต่อไปก็ต้องเดินเกมให้ได้พลเอกประยุทธ์มา จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการปรับคณะรัฐมนตรีการปรับคณะรัฐมนตรีง่ายๆไม่ยาก นะครับเอาผู้ที่เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจนะผมย้ำอีกครั้งนะครับอย่างคุณบรรทูลล่ำซำหรือว่าคุณสุประชัยพานิชภักดิ์มาถ้าได้ทั้งสองท่านสุดยอดเลย นะครับมาแทนใครสี่กุมาร มาแทนสี่กุมารเสร็จเรียบร้อยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ให้ไปขอดร.อาทิตย์มาเป็นหัวหน้าพรรครวมพลังประชาชาติไทยจากนั้น นะครับให้ท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบในส่วนกระทรวงมหาดไทยและมีหน้าที่ในการปฏิรูปประเทศ สองสิ่งที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ทำไม่ได้เลย มันจะเกิดความเชื่อมั่น ขึ้นมาทันทีด้านเศรษฐกิจ และมันจะเกิดความเชื่อมั่นด้านการปฏิรูปขึ้นมาทันที กำลัง ที่บอกว่าได้ brainstorm ได้ระดมทางความคิดมันจะเพิ่มสูงขึ้น มันจะเป็น new normal ใหม่ มันจะเป็น revolution หรือ reform ใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลก ในรูปแบบแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมในโลกไม่เคยมี เหมือนโควิด สิบเก้า เนี่ย ต้องภูมิใจนะมันเป็นทฤษฎีของคนไทยที่คนไทยคิดเอง หุ้นส่วนร่วมกันทำคนละไม้คนละมือจนประสบความสำเร็จ รัฐบาลเขาก็เก่งก็ทำได้ คราวนี้ก็เช่นกัน ในขณะที่สถานการณ์เศรษฐกิจโลกกำลังตกต่ำ เราจะผ่านข้อต่อช่วงสำคัญเนี่ย เขาจะทำสงครามกันจนถึงสามพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จบไม่จบปลายปีรู้เรื่อง หลังวันที่สามพฤศจิกายนหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้วเสร็จ แต่ พอเขาจบเขากำลังจะฟื้นฟูแต่เรามาแล้วมาวินเราจะเป็นอันดับหนึ่งของโลก ถ้าเดินตามนี้ เราจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกที่เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองและการต่างประเทศ อย่างที่หลายๆประเทศงง ผมใช่ว่างงจำได้ไหมตอนโคคุณน้ำนางนอนผมพูดแบบเนี้ยคนก็บอกเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ละไอ้นี่เพ้อเจ้อพูดเป็นไม่ได้ ตอนโควิด สิบเก้า ใหม่ๆผมก็พูดแบบเนี้ย เราจะเป็นอันดับหนึ่ง เราจะทำให้ดีที่สุดเป็นตัวแบบของโลก คนก็บอกเป็นไปได้เหรอวะเฮ้ยวันนี้เป็นแล้วเว้ย และผมเรียนย้ำอีกครั้ง ถ้าเดินตามนี้ ประวัติศาสตร์จะจารึกทฤษฎีใหม่เชิงการบริหารการปกครอง นะครับจบหรือยังแค่นี้หรือเปล่าไม่ใช่ฮะยังมี step อย่างอื่นอยู่ใจเย็นๆเดินไปตาม step นะครับบางคนถามว่าอันนี้คือระยะสั้นนี่คือระยะกลางระยะกลางประกอบไปด้วย นะกระบวนการเก็บเกี่ยวนะหว่านพืชก็ต้องหวังผลก็คือเก็บเกี่ยวนะครับเข้าสู่การปฏิรูปนะครับหรือ New Normal แล้วเข้าสู่กระบวนการ ระยะกลางอีกอันหนึ่ง นะครับที่เรียกว่าการพัฒนาเศรษฐกิจบางคนถามว่าอ้าวระยะยาวคืออะไรบอกหายใจเย็นๆเดินไอ้ระยะกลางให้มันจบก่อนแล้วเดี๋ยวมาเข้าสู่ระยะยาว มันมีเป้าหมายแล้ว นะเดินทีละขั้นทีละตอนทีละสเต็ป ส่วนข่าวลือนะข่าวลือที่มาจากไหนที่มาจากสื่อที่เดาไปเรื่อยเนี่ยอย่าไปเชื่อมัน นะ จับหลักให้ดีเดินไปให้ได้การถอยของ สมคิดเนี่ยเป็นทางออกที่ดีแล้ว ก็เหมือนกับหม่อมเต่าใช่ไหม หม่อมเต่าผมพูดได้สองวันหม่อมเต่าลาออกสมคิดผมพูดได้มองหนึ่งวันสมคิดลาออกแล้วมันอาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้นะ มันไม่ไหวจริงๆนะถ้าประเทศจะรอดเนี่ยคุณสมคิดต้องเสียสละตอนนี้เขายอมเสียสละแล้ว ประเทศจะรอดแน่นอน นะครับและบังเอิญที่ผมพูดมามันก็บังเอิญมันถูกมันถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเสียดายซื้อไม่ได้เคยไม่ได้เป็นคนเล่นหวยนะ เอาละถ้าเดินตามนี้ ประเทศจะประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่เป็นความสำเร็จของใครคนใดคนหนึ่งแต่จะเป็นความสำเร็จของคนทั้งประเทศ ในเรื่องของการเมือง นะครับเราจะแก้ปัญหาทางการเมืองได้อย่างไรมันจะเกิดการ brainstorm ครั้งใหญ่ไม่ต้องมาทำรัฐบาลปองดองไม่ต้องมาทำรัฐบาลแห่งชาติ ไม่ต้องมาทำ ยุทธการการปรองดองเอาคนเสื้อสีมาปรองดองอีกต่อไป มันจะเป็นเกมใหม่ ที่คนไทยเนี่ยสร้างตัวแบบขึ้นมา ให้คนทั่วโลกดู ให้เห็นถึงความสามัคคีรู้รักสามัคคีเกิดขึ้น ในยามโลกกำลังเข้าสู่สถานการณ์ที่เรียกว่าวิกฤต เราจะไปร่วมกัน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องเพ้อฝันว่าประเทศไทยจะเป็นมังกรบินด้งบินได้นะอันนี้เรื่องจริงนะ นะ พลเอกประยุทธ์จำได้ไหมฮะ แรกๆมาบอกโอ้โหแย่เลยผอมกันลองเลยผมบอกว่าคนสุดท้ายเนี่ยนะถ้าเดินเป็นพลเอกประยุทธ์จะกลายเป็นพยัคฆ์ติดปีกเห็นหรือยังเห็นการข้อสปีดล่าสุดหรือยัง เขาเป็นนักบริหารเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือมีแนวคิดชัดเจนวางกลยุทธ์ชัดเจน เพราะมันมีหลักอันหนึ่ง ถ้าเขาจับได้ปุ๊บเขาจะเปลี่ยนหน้าที่เลย มันพลิ้วแผ่วเบามันจับไม่ได้นะแต่มันมีกลยุทธ์ ชี้เป้าให้เห็น นะครับเพราะเขาเป็นนักการทหารมาทั้งชีวิต เข้าสู่กระบวนการนักบริหารมาตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถามว่าพลเอกประยุทธ์ต้องการจะยึดอำนาจไหม เขาไม่รู้หรอกว่ายึดอำนาจเขาจำเป็นต้องยึดอำนาจ <laughs> สถานการณ์มันบีบมันไฟบังคับ นะครับตอนแรกก็วางแผนเป็นปีเดียวนะต่อไปก็ลากยาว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 มาเรื่อยจนถึงปัจจุบัน นะครับส่วนคนที่ไม่รู้ก็รู้ซะนะนะไม่รู้ก็รู้ซะ อ้าวสรุปตอนนี้สมคิดลาออกแล้วไปยื่นเจตความจำเจตความจำนงบอกว่าอาจจะไปเลี้ยงหลาน มีปัญหาด้านสุขภาพทำถูกหรือยังถูกแล้วสวยงามเหมือนหม่อมเต่าถูกแล้วนะ ส่วนเรื่องของอุตมะ นะครับเรื่องของสนธิรัตน์จะเป็นยังไงแล้วก็ทีมของเขามีทั้งหมดสี่คนจะเป็นยังไงต่อไปก็ ก็รอดูแล้วกันนะ นะรอดูแล้วกันนะครับแต่ผมเรียนไว้นะ นะฮะสี่กุมารต้องออกไปก่อนนะครับเพื่อให้ประเทศไทยรอดคนดีมีเยอะฮะ คนเก่งก็มีมากแต่คนดีกับคนเก่งพอไหมยังไม่พอ ต้องมีคนที่มีคุณธรรม และจริยธรรมและจะต้องเป็นศูนย์กลางในการรวมจิตรวมใจ เกมต่อไปนี้เป็นการร่วมไม้ร่วมมือ นะครับของคนไทยทั้งชาติ ไม่ว่าจะเป็นพวกไหนสีไหนและพรรคการเมืองไหนจะเข้าสู่โหมดใหม่ที่เรียกว่า New Normal นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ด้วย วันนี้ผมจึงขอประกาศให้ทุกท่านทราบว่าเมื่อเราเข้าสู่โลกใหม่จากนี้เป็นต้นไปการทำงานของรัฐบาลจะต้อง New Normal ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานแบบใหม่ด้วย หนึ่ง ผนึกทุกภาคส่วนร่วมกันวางอนาคตประเทศไทย ต่อไปนี้รัฐบาลจะต้องทำงานโดยดึงทุกภาคส่วนและทุกระดับในสังคม เข้ามามีส่วนร่วมมีบทบาทมากขึ้นในการช่วยกันกำหนดอนาคตของประเทศ หลังโควิดผมจะปรับวิธีการวางแผนและกำหนดนโยบายหรือมาตรการต่างๆของรัฐบาล โดยจะเปิดโอกาสให้ประชาชนซึ่งเป็นผู้ได้รับผลจากนโยบายต่างๆเหล่านั้น ได้มีส่วนร่วมมากขึ้นไม่ใช่แค่รับรู้นโยบายต่างๆจากการอ่านข่าวทางหนังสือพิมพ์หรือสื่อออนไลน์เหมือนที่ผ่านๆมา ต่อไปนี้ประชาชนต้องมีโอกาสมีส่วนร่วมรัฐบาลต้องได้ยินเสียงของประชาชนและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนให้มากขึ้น แนวความคิดนี้เกิดขึ้นจากในช่วงเวลาที่แย่ที่สุดของวิกฤตโควิด
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ผ่านบ้านนั้นมาบอกบ้านนี้ฉันทำหน้าที่ด้วยใจ เพื่อให้เขาระวังโรคภัยให้รู้ด้วยกัน ส่งเสริมสื่อสารคอยเป็นคนประสานคุณหมอที่โรงพยาบาลถึงคนที่บ้านเพื่อให้คนไทยปลอดภัย นี่คืองานที่ฉันทำด้วยหัวใจ ฉันภูมิใจ ที่ได้ช่วยเหลือผู้คน ให้หัวใจ ของฉัน วางอยู่ใกล้ๆชุมชน อาสาตน เป็นหมอประจำบ้านเรา นี่คืองาน ที่ฉันทำด้วยหัวใจ ฉันภูมิใจ ที่ได้ช่วยเหลือผู้คน ให้หัวใจ ของฉัน วางอยู่ใกล้ๆชุมชน อาสาตน เป็นหมอประจำบ้านเรา นี่คืองานที่ฉันทำด้วยหัวใจ ฉันภูมิใจ ที่ได้ช่วยเหลือผู้คน ให้หัวใจ ของฉัน วางอยู่ใกล้ๆชุมชน อาสาตน เป็นหมอประจำบ้านเรา อาสาตนเป็นอาสาสมัครชุมชน นี่คืองาน ที่ฉันทำด้วยหัวใจ ฉันภูมิใจ ที่ได้ช่วยเหลือผู้คน ให้หัวใจ ของฉัน วางอยู่ใกล้ใกล้ชุมชน
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง วิหก Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Line นะฮะของ วี หก ก็สามารถเข้าได้นะฮะ at vihoknews ครับ